สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ วันนี้เนี่ยพายมี 54 คำกริยาเกาหลีนะคะ ที่เราจะใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เป็นคำที่พายคิดว่ายังไงไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือโปรแล้วเนี่ย ต้องเป็นคำที่ทุกคนได้ใช้กันแน่ๆค่ะ โอเคนะคะ ท่านไม่รอช้าเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูกันคำแรกเลยนะคะ 봐요 봐요 นะคะ แปลว่ามอง แปลว่าดูนั่นเอง 봐요 봐요 อันนี้พยางค์แรกนะคะ อ่านว่าพานะคะ พยางค์ที่2อ่านว่าโยเนาะ อันนี้เป็นการผันรูปโยนะคะ 봐요 แปลว่ามอง แปลว่าดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราบอกว่าเราดูหนังนะคะ หนังคือคำว่าอะไรเอ่ย ยองพาใช่ไหม ยองพาคือภาพยนตร์คือหนังนะคะ แล้วมันทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนะคะ ใส่ตัวชี้กรรมให้มัน แล้วก็เป็นคำว่าดู ดูคือคำว่าอะไรเอ่ย เราเพิ่งเรียนไป พาโย ใช่ไหม ได้แล้วเป็น ยองพารื่นพาโย ยองพารื่นพาโย แปลว่ามองดูนั่นเองนะคะ ยองพาหนัง พาโย แปลว่าดู ก็แปลว่าดูหนังนั่นเอง ต่อไปนะคะ 일해요 일해요 นะคะ 일해요 แปลว่าทำงาน 일해요 ทำงานนะคะ ยกตัวอย่างประโยคกันสักนิดนึงละกัน สมมติว่าเราบอกว่าวันนี้เราทำงาน คำว่าวันนี้เป็นเวลาเอาขึ้นหน้าได้เลยค่ะ 오늘 오늘 แล้วก็ใส่คำว่าทำงานได้เลย 일해요 오늘 일해요 วันนี้ทำงานค่ะ วันนี้ทำงานครับ ตรงนี้นะคะ ทุกรูปที่พายจะสอนวันนี้ค่ะ คำกริยาที่พายสอนหมดเลยวันนี้ พายจะผันเป็นรูปโยให้หมดเลยนะคะ ซึ่งรูปโยเนี่ยมันใช้ได้บ่อยกว่ารูปสมิดานะ ก็เลยผันรูปนี้มาบอกกันนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ คือคำว่า 읽어요 읽어요 ตรงนี้มีการเชื่อมเสียงนะคะ เชื่อมเสียงขึ้นไปนะ เวลาอ่านเนี่ยจะอ่านได้เป็น 읽어요 นะคะ แปลว่าอ่านนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคเช่น อ่านหนังสือนะคะ หนังสือเป็นกรรม เราเอาหนังสือขึ้นก่อนได้เลยนะคะ เป็น แชก เป็นกรรมใส่ตัวชี้กรรม แชกึน แล้วก็กริยาท้ายประโยคค่ะ 읽어요 แชกึน 읽어요 อ่านหนังสือนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า 마셔요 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 นะคะ แปลว่าดื่มนั่นเอง แปลว่าดื่มนะคะ สมมติว่าถ้าเราจะแต่งประโยคว่าเราดื่มกาแฟ กาแฟเป็นกรรม เรากาแฟขึ้นก่อนเลยค่ะ เป็น 커피 ใส่ตัวชี้กรรม 커피를 แล้วก็เป็นคำว่าดื่มนะคะ 커피를 마셔요 커피를 마셔요 ดื่มกาแฟนะคะ โอเคนะ หรือดื่มน้ำล่ะ น้ำคือคำว่า 물 물 마셔요 แบบนี้ก็ได้นะคะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า 가요 가요 แปลว่าไปนั่นเอง อ่านว่า 가요 가요 นะคะ ไป ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราจะบอกว่าเราไปบ้านค่ะ เอาบ้านขึ้นก่อน 집แปลว่าบ้านนะคะ เป็นสถานที่ในประโยคนี้ใส่ a ตัวชี้สถานที่มา แล้วก็เป็นกริยาท้ายประโยคนะคะ 가요นั่นเองไปเนาะ 집에 가요 집에 가요ก็แปลว่าไปบ้านนั่นเองนะคะ มาดูคำต่อไปกัน คำต่อไปนะคะ คือคำว่า 와요 와요นะคะ แปลว่ามา 와요 와요มานั่นเองนะคะ สมมุติว่าเราบอกว่าเรามาโรงเรียนนะ มาโรงเรียน คำว่าโรงเรียนคือคำว่า 학교นะคะ โรงเรียน เป็นสถานที่ใช้ตัวชี้สถานที่นิดหนึ่ง 학교에กริยาท้ายประโยคค่ะ 와요 학교에 와요 학교에 와요แปลว่ามาโรงเรียนนั่นเองนะคะ 와요แปลว่ามาเนาะ ฉะนั้นเรามาทวนศัพท์กันในหน้านี้นิดนึงนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง 봐요ดู มอง 일해요ทำงาน 읽어요อ่าน 마셔요ดื่ม 가요ไป 와요มานั่นเองนะคะ โอเคท่านก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่หน้าต่อไปกันดีกว่านะคะ ตรงนี้เลยคำต่อไปนะคะ คือคำว่า 예뻐요 예뻐요ทีละพยางค์นะ อันนี้อ่านว่าเยนะคะปอ โย 예뻐요 예뻐요แปลว่าสวยนั่นเองนะคะ 예뻐요แปลว่าสวย ยกตัวอย่างเช่นเห็นตรงนี้ไหมพายมีประธานมานะคะ언니는 예뻐요 언니นะคะ คือพี่สาว 는ตรงนี้เป็นตัวชี้นะคะ ตัวนี้ว่าพี่สาวเนี่ยนะ 예뻐요สวยนะคะ언니는 예뻐요พี่สาวสวยนะคะ สมมุติว่าเราจะบอกว่าฉันสวยล่ะใครสวยไม่ได้ต้องเป็นฉันก็เป็นชอนะคะ저는 예뻐요 저는 예뻐요 저는 예뻐ถ้าขึ้นเสียงสูงเป็นคำถามโอเคไหมคะอ่ะต่อไปนะคะคำว่า 써요นะคะ 써요อันนี้จะอ่านว่า ซอโยนะคะ ซอโยไม่เป็นซอนะ ซอโยกับซอโยไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นซอเสียงแบบ ซอโยนะคะ ซอโยแปลว่าขมหรือว่าแปลว่าเขียนก็ได้นะคะ ทุกคนต้องดูตามบริบทนะ เวลาที่เราเอาไปใช้นะคะ ซอโยขมหรือว่าเขียนมาจากกริยาซือดานะคะซือดาเนาะอันนี้คือรากของมันนะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรเอ่ย ยากิซอโยดูตรงนี้นะ อย่างนี้นะคะ ยากิซอโยยากิซอโยนะคะ อยากคือคำว่ายาเองนะคะ ยามันทำไมเอ่ยซอโยตรงนี้ยามันจะเขียนได้ไหมก็ไม่ได้ต้องดูตามบริบทใช่ไหมคะ ฉะนั้นซอโยตรงนี้จะต้อง แปลว่าขม ยากิซอโยยาเนี่ยมันขม ยาขมนั่นเองนะคะ โอเคนะอ่ะดูคำกริยาตัวต่อไปนะคะ คำกริยาตัวต่อไปได้ยินเสียงรถไหมคะ รถผ่านหน้าบ้านดังมากอ่ะต่อไปเลยดีกว่ามาคำกริยาตัวต่อไปนะคะ คือ 마셨어요 마셨어요ตรงนี้มันจะมีการเชื่อมเสียง2รอบนะคะ ดูดีๆนะอ่ะตรงนี้เห็นไหมเอาตัวนี้เชื่อมไปนะคะแล้วก็อันนี้คู่นี้เลยยกขึ้นไปเลยค่ะ ไม่ยกตัวเดียวนะ ยกแพ็คคู่เลยนะคะอันนี้ได้อ่านเป็นมาเวลาอ่านนะคะมาชี 있어요 맛있어요 맛있어요 แปลว่าอร่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 이 케이크는 이 ตรงนี้แปลว่านี้นะคะ เค้กคือก็คือเค้กนั่นเองเป็นคำทับศัพท์นะ 이 케이크는 เค้กอันนี้นะมันทำไมเอ่ย 맛있어요 맛있어요 ก็คือเค้กอันนี้มันอร่อยนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูกันต่อไปนะคะ คือคำว่า 좋아요 좋아요 เวลาอ่านออกเสียงนะคะ อ่านให้เป็น 좋아요 좋아요 แปลว่าดีนั่นเองนะคะ มาจากรากกริยา 좋다 โอเคไหมคะรากกริยาคือ 좋다 นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 날씨 날씨 ตรงนี้แปลว่าอากาศนะคะ หรือสภาพอากาศ 날씨가 ตรงนี้เห็นกาไหมแสดงว่าคำว่า 날씨 เนี่ยเป็นประธานนะคะ 날씨가 날씨가 좋아요 날씨가 좋아요 ตรงนี้ถ้าเราอ่านช้าๆนะคะ มันจะเป็น โชอาโยโอเคนะ แต่พอคนเกาหลีเขาพูดเร็วค่ะ มันจะกระดกลิ้นลงไม่ทัน มันเลยทำให้เราได้ยินเสียงเป็นว่าโชอาโยโชอาโยโชอาโยเราลองพูดเสียงโชอาโยอ่ะ พูดเร็วๆก็ได้ค่ะ มันจะกลายเป็นโชอาโยนะ โชอาโย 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 แบบนี้เนาะ ฉะนั้นก็จะได้เป็น 날씨가 좋아요 แปลว่าอากาศเนี่ยมันทำไมเอ่ย มันดีนั่นเองนะคะ ต่อไปดีกว่าดูคำต่อไปกันนะคะ คำต่อไปคือคำว่า 멋있어요 멋있어요 ตรงนี้มีการเชื่อมเสียง2ที่อีกแล้วนะคะ อันนี้เชื่อมไปตรงนี้ ต่อไปอันนี้เชื่อมไปตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ยเรามาอ่านทีละพยางค์กัน 멋있어요 โอเคไหม 멋있어요 멋있어요 แปลว่าเท่นั่นเองนะคะ ตรงนี้เท่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กับผู้ชายอย่างเดียวก็ได้นะคะ เหมือนที่พายเคยบอก คือสามารถใช้กับผู้หญิงก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะอ่ะ ลองดูตรงนี้ แต่พายก็ยกตัวอย่างผู้ชายมาแหละเนาะ อันนี้นะคะ โอปป้า พี่ชายใช่ไหม โอปป้านึน 멋있어요 โอปป้านึน 멋있어요 พี่ชายเนี่ยเท่มากเลยนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นพี่สาว ผู้หญิงเรียกพี่สาวจะเรียกเป็นออนนีใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นอะไรเอ่ย อาจจะเป็นออนนี 언니는 멋있어요 언니는 멋있어요 โอเคนะคะ ประมาณนี้นะ ดูคำต่อไปกันนะคะ คำต่อไปคือคำว่า 많아요 많아요 เวลาอ่านนะคะ อ่านเป็น 많아요 นะคะ ตรงนี้เวลาเราเห็นตัวฮีอึดตรงนี้ค่ะ ตัวฮีอึดตรงนี้จะเหมือนตัวการันนะคะ ที่ไม่มีเสียง เหมือนแบบมีอยู่นะ แต่ฉันไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ โอเคนะคะ แค่มีอยู่เฉยๆ มีรูปอยู่เฉยๆนะคะ ตรงนี้เวลาอ่านเนี่ยจะอ่านว่าเป็นมา เชื่อมเสียงนี้ไป นาโยนะคะ มานาโย มานาโย โอเคไหมคะ มานาโย แปลว่ามีมาก มีเยอะนั่นเองนะคะ คราวนี้เราลองมาดูใน ตัวอย่างที่พายกมานะ พายกมาว่าทน ทนคือคำว่าเงินนะคะ เป็นประธานของประโยคนี้นะ ใส่ 이 มานะคะ 돈이 많아요 돈이 많아요 แปลว่ามีเงินเยอะนะคะ มีเงินมาก ประมาณนี้นะคะ 돈이 많아요 ใครๆก็ชอบเนอะอันนี้ใช่ไหม 돈이 많아요 โอเคนะคะ ไปดูอันต่อไปกันนะคะ หน้าต่อไปเนาะ ดูคำแรกก่อนค่ะ คำแรกคือคำว่าอะไรเอ่ย คำแรกคือคำว่า 커요 커요 ข้อ ข้อ ไม่เป็นคอนะ เป็นคอโย เป็นข้อ เสียงหนักนะคะ เป็นข้อโย อันนี้ข้อโย ข้อโย แปลว่าใหญ่นะคะ มาจากกริยา크다อันนี้ผันไม่ปกตินะคะ มันเลยดูแปลกๆนิดนึงนะ ข้อโย แปลว่าใหญ่นะคะ ลองดูตัวอย่างที่พายกมาหน่อยสิ พายกตัวอย่างมาว่าอะไรเอ่ย อี แปลว่านี้นะคะ น่าจะคุ้นเคยเนอะ มุน มุนคือประตูนะคะ อีมุนตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ย ประตูอันเนี้ยนะ มันทำไมเอ่ย มันข้อโย มันใหญ่ ประตูใหญ่นั่นเองนะคะ โอเคไหม ต่อไปนะคะ คำต่อไปคือคำว่าชอกอโย ชอกอโย ชอกอโย นะคะ ลองดูวิธีการอ่านกัน อันนี้ต้องมีการเชื่อมเสียงขึ้นไปตรงนี้นั่นเองนะคะ เวลาอ่านได้เป็น ชอกอโย ชอกอโย แปลว่าน้อยนะคะ หรือว่ามีน้อยนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เลย 음식 อาหาร มันทำไมเอ่ย มันชอกอโย มันน้อยนั่นเองนะคะ อาหารมันมีน้อย 음식이 적어요 음식이 적어요 ประมาณนี้นะคะ ถ้างั้นเราก็ต้องออกไปซื้อถ้าอาหารน้อยประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ คำต่อไปเลยคือคำว่า 작아요 작아요 เวลาอ่านนะคะ มีการเชื่อมเสียงดึงตัวคีย์ออกตรงนี้ไปแทนอีอึงนะ ฉะนั้นเวลาอ่านจะอ่านได้เป็นชากา โย ชากาโย แปลว่าเล็กนะคะ แปลว่าเล็ก อันเล็กๆอะค่ะ เล็กที่มันตรงข้ามกับใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น 이 책은 작아요 이 책은 작아요 หนังสือเล่มนี้นะ อีตรงนี้แปลว่านี้นะคะ มันทำไมเอ่ย มัน작아요 มันเล่มเล็กมากเลย มันเล่มเล็กนะคะ ตามนี้เนาะ ต่อไปนะคะ คำว่าซาโย ซาโย ซา อันนี้ซา ซา ซา ซานะคะ แล้วก็อันนี้โย ซาโยนะคะ ซาโย ไม่เป็นซาโยนะ คือถ้าซาโยมันก็พูดได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นซาโยเนี่ยมันก็จะ เหมือนแบบออกเสียงไม่ถูกกะ เพราะว่าเสียงมันต้องหนักนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นซาโยเนี่ยมันอาจจะเพี้ยนมาเป็นคำนี้ได้ที่แปลว่าซื้อ โอเคไหม แต่ถ้าเราออกเสียงให้มันถูกต้องนิดนึงมันจะเป็นซาโยนะคะ ซาโย ซาโย แปลว่าถูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อีคาบัง ได้เป็นอะไรเอ่ย อีคาบัง ตรงนี้นะ อีแปลว่านี้นะคะ คาบังคือกระเป๋า อีคาบังเงิน กระเป๋าใบนี้นะ มันทำไม มันซาโย มันถูกนะคะ อีคาบังเงินซาโย ก็คือกระเป๋าถูกนั่นเอง ต่อไปนะคะคำตรงข้ามเลยคำตรงข้ามเลยตรงนี้พายขอลากเส้นตรงนี้หนึ่งอ่ะได้เป็นอะไรเอ่ยได้เป็น 비싸요 비싸요นะคะแปลว่าแพงนั่นเอง 비싸요 비싸요แพงนะคะยกตัวอย่างเช่น 너무 비싸요 너무 비싸요 너무 비싸요 너무นะคะแปลว่ามากอย่างมากประมาณนี้ขยายคำกริยานะคะ 너무 비싸요ก็คือแพงมากเลยแบบนี้นะคะ 너무 비싸요แพงมากเลยค่ะแพงมากเลยครับก็แล้วแต่เนาะอ่ะแล้วแต่ว่าใครเป็นคนพูดนะคะค่ะครับเนาะต่อไปนะคะคำสุดท้ายในคลิปนี้นะคะคือคำว่า 쉬워요 쉬워요 쉬워요นะคะแปลว่าง่าย 쉬워요 쉬워요แปลว่าง่ายนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรเอ่ย이 문제는 쉬워요ปัญหานี้ไอ้โจทย์ข้อนี้มันง่ายมากเลย 이แปลว่านี้นะคะ 문제แปลว่าปัญหาคำถามหรือว่าถ้าใช้กับพวกการบ้านนะคะหรือข้อสอบเนี่ยเขาก็เรียกมุนเจนะคะมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นคำว่าโจทย์ประมาณนี้นะคะ이 문제는 쉬워요ไอ้คำถามเนี้ยมันง่ายมากเลยไอ้โจทย์อันนี้ง่ายมากเลยปัญหาอันนี้มันง่ายมากเลยนั่นเองนะคะ쉬워요ตรงนี้คำถามเนี้ยมันง่ายแต่ถ้าเมื่อกี้นี้ที่พายพูดว่ามากเลยถ้าเราอยากเพิ่มนะคะเราก็ใส่ 너무ไปก็ได้ค่ะ 너무 쉬워요ก็แปลว่าอะไรเอ่ยง่ายมากมี 너무มาขยายนะคะ 너무 쉬워요ง่ายมากเลยประมาณนี้นะคะโอเคค่ะวันนี้เราก็เรียนถึงเท่านี้กันนะคะก็ได้หลายคำเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น part แรกนะคะเดี๋ยว part 2พายมาต่อนะคะซึ่ง part 2เนี่ยก็ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ part 2ก็จะมาต่ออันนี้ให้หมดนะคะแต่นี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะเดี๋ยวจะดูไม่ทันแล้วก็จะเบื่อเอาเนาะโอเคนะคะท่านก็ในคลิปนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะใครต้องการอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะพายจะทยอยทยอยทำให้นะคะเพราะว่าพายทำคลิปสอนคนเดียวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสอนออนไลน์หน้า YouTube นะคะหรือว่าหน้าเพจเนาะฉะนั้นก็ช้าหน่อยนะคะแต่ว่ามาแน่ค่ะโอเคนะคะท่านก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะใครที่สนใจเรียนออนไลน์ภาษาเกาหลีด้วยกันนะคะก็สามารถติดต่อทางเพจภาษาเกาหลีน่ารู้ได้เลยนะคะหรือ @koreanbypie นะคะหรือใครสนใจสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีนะคะมีทั้งไวยากรณ์การแปลการแต่งประโยคคำศัพท์ PAT เกาหลีมีหมดเลยค่ะก็ลองติดต่อมาดูนะคะท่านก็วันนี้พายสอนถึงแค่นี้แล้วก็ลากันไปเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ